สวัสดีครับผมลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟช่องสะงำกัมพูชานะครับ วันที่ 14 สิงหาคมนะครับ 2565 ครับ มาให้ FC ได้รับชมรับทราบครับผม บั้งที่ 1 โชคประเสริฐครับ บั้งที่ 2 เขยวังหินครับ บั้งที่ 3 เก่งเจริญนะครับ บั้งที่ 4 แอดเทวดานะครับผม บั้งที่ 5 พรไพลินครับ บั้งที่ 6 กุ้งเจริญทรัพย์ครับ บั้งที่ 7 บุตรชัยเบิกฟ้า บั้งที่ 8 ส.ราชวงศ์ครับ บั้งที่ 9 ละอองดาวครับ บั้งที่ 10 ทองภักดีครับ บั้งที่ 11 เทพทัพหลวงครับ บั้งที่ 12 นรสิงห์เทพครับ บั้งที่ 13 ไพสีทองครับ บั้งที่ 14 ฟ้าหลังฝนครับผม กะตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า ฟ้า ฟ้า ฟ้านะครับผม กะผู้ใดไปก่อนก็ได้คิวก่อนจุดก่อนนะครับเด้อ อาจารย์ช้างครับ รับทราบนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ